สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้วันอาทิตย์ที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเตาถ่านครับตำบลหนองสังอำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมิมื้อนี้ที่พาท่านผู้ชมมาเบิ่งบรรยากาศแล้วก็มาสำรวจเบิ่งราคางัวนำกันครับบรรยากาศการซื้อขายนี่เป็นจังไดไปเบิ่งไปฟังนำกันครับ ห้อยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มื้อนี้เอางัวมาจากตัวครับมื้อน่ะ
ผมว่ามาสามตัวครับผม
สามตัวมีตัวนางนี่ตัวหนึงเนาะ
กับกับควายสอง
เอาควายสองเอาเอา
สองคุ้ม
เอาหัวก่อน
ครับ
เอาตัวนี้ก่อนครับ
ตัวนี้นะครับแปดหมื่นครับ
แปดหมื่นท่องเขาตัวนี้ได้ครับ
ท่อง ท่องซีไว้ นี่แหละมีใบครับเป้
มีใบมีหลอด
ที่ใบพี่หลอดครับ
อืมครับผม มีใบหลอด เรารับประกันท่องพร้อมด้วยครับ
รับประกันท่องครับ
รับประกันท่องพร้อม เขาที่คลอดอยู่ประมาณ เขาที่คลอดอยู่มิถุนายนนี่ครับนะหกห้านะครับ
ครับครับก็มันได้หลายเดือนแล้วดิ
ครับ
มันได้
อันนี้ก็ท้องแรกเขานอนบ่ครับท้องห้องแรก
ครับ
ขอเบอร์ติดต่อได้ครับห้อย
ศูนย์แปดเจ็ด
ครับ
สี่ห้าเก้า
ครับ
หนึ่งสองเก้าหนึ่งครับผม
ห้อยอย่างครับ
ห้อยสมควรครับห้อยจ้อมครับ
รับประกันตำหนิทุกจุดนะครับเนาะ
ครับครับครับประกันท่องท่องครับ
ประกันท่องพร้อมนะครับ พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรหาเราเด้อครับเด้อนะครับ เราห้องแปด
ประกันท่องประกันตำหนิครับ
ครับ รับประกันทุกจุดเนาะห้อยเนาะ
ครับผม
ตัวที่สองครับหัว
ตัวที่สองนี่ครับ
อ๋อข้างหลังนี่อ๋อนัง
ราคาแปดหมื่นห้า
อันนี้ห้อยเปิดไว้แปดหมื่นห้า
ครับแม่ลูกครับใช่หรอลูกมาเท่าไหร่
อ๋อ
ลูกไปใส่บุญนะครับ
ลูกตัวกินนมบางหันบ่
ครับผม
อ๋อนี่แปดอันนี้แม่ลูกครับ อันนี้ห้อยก็รับประกันนะครับเนาะ
ครับประกันครับ
รับประกัน เพื่อพี่น้องผู้ใดอยากได้ไป ไปไว้ในคอกครับก็ค่อยโทรหาเรา คมที่สามคมนี้บ่ครับ
ไม่เป็นครับนี่ควายครับผมมาเนี่ย
เอาควาย พ่อห้อยสวัสดีครับ
ครับ
เมื่อนี้เอาหัวมาจากคมครับเมื่อน่ะจากตัว
เอาหมัวมาสองผมกับแม่ไทยแม่หนึ่งครับ
แม่ แม่ไทยของพ่อนี่เป็นงัวอันไหนงัวไทยบ่
ไทยไงครับ
ไทยไงเอาอีแม่ขาวนี่ก่อนกับลูกก่อน
ครับ
ปล่อยเท่าไหร่ครับแม่ขาวกับลูกนะ
แม่ข่าวกับลูกว่าอยากได้ห้าสิบห้าครับ
ห้าสิบห้า
ครับ
ต่อรองได้
ต่อรองได้ครับ
ครับเอาส่วนอีแม่สี
ที่แม่นั่นก็ห้าสิบห้าครับ
น้ำตาล ห้าสิบห้า
ครับ
เอาส่วนไทยกี้ตัวนี้ได้ครับ
ไทยกี้สองหมื่นสามครับ
ต่อรองได้
ครับ
เอาขอเบอร์ติดต่อได้พ่อ
ศูนย์แปดสอง
ครับ
หนึ่งสี่ห้า
ครับ
สองศูนย์หนึ่งสี่
ห้อห้อยอย่างครับ
ห้อยกลมครับ
ห้อยกลมมาจากใส่พ่อ
มาจากบ้าน นายแก่นางทมครับ
อ๋อมาจากเชียงข้อ
ครับ
อ่าได้ปล่อยเลยนะพ่อเด้อ
ครับ ลูกตัวก็งามเหมือน
บ่ให้ แล้วโทรไปละวันน่ะ โง่เงี้ยยามว่าโง่เงี้ย
วางเขาเขาดอก
มันไม่ได้ห้าสิบมันต้องมาดอกว่าสิแหม
แล้วไปยังไง
ก็ส่วนไม่เด็ดนะไม่เด็ดเขามาเราไป
ห้อยหวัดดีครับ
จ้า
มื้อนี้เอางัวมาจากโตครับมื้อเนี่ย
มาแม่ลูกแล้วก็แม่เดียวจ้ะ
เอามา เอามาคมนั่นแหละก็เมียเดียวเนาะ
จ้า
เอาคมดีก่อนครับ โคมนี่พอทราบอายุเขาบ่ห้อย
บ่รู้คือกันจ้ะ
อ๋อ
แต่ว่าลูกที่สาม
ลูกที่สามถ้าต่อไปในท้องก็ที่เป็นบ้านลูกที่สี่เนาะแม่นบ่ครับ
จ้ะอันนี้ลูกที่สองจ้ะ
อ๋อลูกที่สองถ้าในท้องก็ลูกที่สาม
จ้ะ
อืม รับประกันทุกจุดเนาะห้อยเนาะ
รับประกันจ้ะ
รับประกันตำหนิเบิดครับ ขาโทกขาทอนโคมนี่แม่ลูกนี่ห้อยว่าไว้เท่าไหร่ครับ
หกสิบห้าจ้ะ
หกสิบห้า ต่อรองได้บ่ครับ
ได้จ้ะ
ได้เนาะ ส่วนอีกแม่เดียวคือตัวนี้
จ้า
ตัวนี้ท้องเขาเด้ครับ ท้อง
ช่วงยี่สิบเจ็ดห้าร้อย
ท้องว่างอยู่บ่ครับ
แต่เพิ่นก็ว่าทับแล้วล่ะจ้า
อ๋อเพิ่นมาทับแล้ว
แต่ว่าก็
อืม
บ่รู้คือกันเพราะว่าก็ซื้อมา
อ๋ออันนี้เขาซื้อเพิ่นมาอืมครับ
จ้า
ตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่ห้อย
ยี่สิบเจ็ดห้าร้อยจ้ะ
ยี่สิบเจ็ดห้าร้อยก็ต่อรองได้
ต่อรองได้จ้ะ
เอาขอเบอร์ติดต่อนะครับ
ศูนย์แปดแปด
ครับ
ห้าสามแปด
ครับ
สามสองหกสาม
ห้อยอย่างครับ
ชื่อตาออดจ้ะ
มาจากใส่กับห้อย
ผู้เขียวจ้ะ
ไอ้ได้ปล่อยเลยเด้อห้อยเด้อ
จ้า
ครับครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ ห้อยหวัดดีครับ
ครับสวัสดี
มื้อนี้เอางัวมาจากตัวครับมื้อน่ะ
มาสองตัวครับ
มาสองตัวนี้เนาะ เป็นงัวอันนี้งัวเขานี่งัวไทยบ่ครับ
ครับไทยไทยธรรมดา
งัวไทย ไทยธรรมดาเนี่ยเนาะ ว่าไปเท่าไหร่ครับตัวอีนางยืนนะครับ
สามหมื่นเก้า
สามหมื่นเก้า
สองตัวกับลูก
อ๋อหมายความว่าปล่อยเป็นโคมเลย
ครับ
อ๋อ ท้องเขาตัวนี้ได้ครับ
บ่ท่านบ่ท่านทับครับ
ยังบ่ทับเนาะท้องว่างอยู่สามหมื่นเก้าก็ต่อรองได้เอาขอเบอร์ติดต่อได้ครับ
ครับ ศูนย์เก้าแปด
ครับ
หกห้าเจ็ด
ครับ
หนึ่งสี่เก้าสอง
ห้อยอย่างครับ
วันครับ
ห้อยวันมาจากไสครับ
แจ้งข้อ
ให้ได้ปล่อยเร็วเด้อห้อยเด้อให้ได้ปล่อยเร็วเอาขอบคุณหลาย
ครับ
เอาห้อยหวัดดีครับ
ค่ะ
มื้อนี้เอางัวน้อยมาจากตัวครับเนี่ย
สามตัวจ้ะ
เออได้ตัวละ บ่กี่เดือนหรอกเนาะเบิ่งแล้วเนาะงัวน้อย
มันสี่ขาดเดือนกว่า
เออเอาแต่ละตัวราคาเท่าไหร่ครับนะ
ตัวละหมื่นสามจ้ะ
หมื่นสามเท่ากันเบิดเลยอืมครับเราเอางัวน้อยมาเปิดได้เมื่อไหร่ครับเด้อ ขอเบอร์ติดต่อหน่อยครับห้อยเบอร์โทรศัพท์
ศูนย์แปดเจ็ดค่ะ
ครับ
เก้าห้าสอง
ครับ
หกสี่ศูนย์หก
หกสี่ศูนย์หก ห้อยอย่างครับ
ให้เกษมจ้ะ
ห้อยเกษมมาจากไสครับ
มาจากโคโคชัยค่ะ
โคกโพชัยโอ้เอาให้ได้ปล่อยเลยเด้อห้อยเด้อ ให้มันมานครับ
ตัวแม่จ้ะตัวผู้ตัวหนึง
มันบ่ห้องบ่ห้อยอ่ะมันตัวน้อยเลยอ่ะ
มันอยู่ละจ้ะ
เตี้ย มันเซานมแล้วบ่ครับ
จ้ะมันหลังแล้ว
อ๋อมันลังแล้ว
เราจะท้ายผลเลย
อืม เพื่อพี่น้องผู้เอกได้งัวน้อยไปดอมก็ค่อยโทรหาเราเด้อครับเด้อ เอาคุณแม่สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
มื้อนี้เอางัวมาจากตัวเนี่ยมื้อนี้
ว่าว่าตัวหนึ่งจ้า
อีแดงไงตัวนี้เนาะ
จ้า
บ่เป็นสูงร้อยหกสิบได้บ่ครับเนี่ย
โอ้สิบ่หลายก็นั่นพุ่นเลย
แม่นบ่
สูงบักเลยจ้ะ
ท้องเขาตอนนี้ด้วยครับ ท้องเขาอะทับหรือยัง
บ่บ่ทันทับจ้ะ
ท้องว่างดิครับ
ท้องว่างอยู่
ได้จากปีแล้วแม่อายุเขาอะ
อันได้ได้สิบเก้าได้สิบเก้าเดือน
สิบเก้าเดือน
จ้ะ
คุณแม่รับประกันตำหนิทุกอย่าง
จ้ารับประกันทุกอย่าง
ขาทุกขาถอน
จ้า
ครับ อีหลานี่ว่าไว้เท่าไหร่ครับ
ว่าไว้ห้าสิบเจ็ดจ้ะ
ห้าสิบเจ็ดกับต่อรองได้
จ้าตอน
อืม คุณแม่รับประกัน
สีงามสีประคำสุกงาม
เออสีแล้ว งามดีๆครับเนี่ยจังละว่าล่ะ เอาคุณแม่ขอเบอร์ติดต่อเนี่ย
จ้าศูนย์หกห้า
เบอร์โทรศัพท์ ครับ
สามศูนย์เจ็ด
ครับ
สี่เจ็ดสองสามจ้า
แม่อย่างครับ
แม่แสงสินจ้า
มาจากไสครับผม
มาจากอ่านผู้เขียวพุ่นละจ้า
ผมให้ได้ปล่อยไปเด้อแม่เด้อ
จ้า
ขอบคุณหลายๆ ห้อยสวัสดีครับ
ครับ
มื้อนี้เอาหัวมาจากโตครับมื้อน่ะ
เอามาตัวเดียวครับ
ตัวเดียวอยู่เนาะ
ครับ
ท้องเขาตัวนี้ได้ครับ เขาท้องบ่ตัวน่ะท้องเขา
บ่บ่ท้องครับ
ท้องว่างเนาะครับเนาะ
ครับท้องว่างอยู่
สูงที่บ่ร้อยบักหกสิบได้บ่นะเบิ่งแล้วอ่ะ
เอา
ได้อยู่เนาะ
ได้บ่ได้อยู่ด้วยครับ
ครับ ตัวนี้ห้อยว่าไว้เท่าไหร่ครับตัวน่ะ
สี่หมื่นห้าครับ
สี่พันห้า ต่อรองได้บ่ครับ
ได้ครับได้อยู่
รับประกันทุกจุดบ่ครับ
ครับ
ขาทุกขาถอนอืมขอเบอร์ติดต่อได้ห้อย เบอร์โทรศัพท์เจ้าวะ
เบอร์ผมก็จำบ่ได้เด้อผมก็เบอร์ก็ได้
เบอร์ของพ่อเลย
บ่มีครับบ่มี
เบอร์จำบ่ได้โอ้เอาเถอะเอาให้ได้ปล่อยอยู่นี่ใส่กันเด้อ
ครับครับ
อ๋อครับครับครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและติดตามรับชมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ